สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพณนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคนลัคนาราศีกันย์นะคะ สำหรับคนลัคนาราศีกันย์เดือนมีนาคมนี้ เกณฑ์ดีๆเนี่ยก็มีนะคะ ในเรื่องของการงานการเงิน เกณฑ์เหนื่อยก็มีด้วยเหมือนกัน เรื่องของการงานการเงินเนี่ยก็จะมีโอกาสได้งานใหญ่ ได้ลูกค้ารายใหญ่นะคะ มีโอกาสรับทรัพย์จากหลายช่องทางเลยด้วย มีโอกาสได้งานพิเศษ ได้งานเสริม ได้จ็อบพิเศษ กำไรพิเศษเข้ามานะคะ และเดือนมีนาคมนี้ก็ยังได้ดาวอังคารที่รับตำแหน่งมหาอุดอยู่ในภพปุตตะ คอยหนุนดวงชะตาอยู่นะคะ คอยช่วยส่งเสริมในเรื่องของการงาน ชื่อเสียง ความก้าวหน้า แล้วก็ช่วงอาทิตย์แรกก็ยิ่งดีมากเลยด้วย เพราะว่ามีดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่มิตรมาร่วมราศีอยู่ด้วยนะคะ เรื่องของการงาน เรื่องของการได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้าง จากคนที่คุณไปติดต่อประสานงานด้วยเนี่ย มันก็เลยจะดีกว่าในช่วงอื่นๆนะคะ เดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่สู้แล้วดีนะคะ สู้แล้วสำเร็จ สู้แล้วมีความก้าวหน้า แต่ก็ไม่ใช่สู้แบบชนดะไปซะหมดนะคะ เดือนนี้ต้องสู้แบบมีสติ สู้ไป รอบคอบไป สู้ไปก็ต้องเซฟตัวเองไปด้วยนะคะ เพราะเดือนมีนาคมนี้นอกจากราหูที่เล็งลัคนาของคุณอยู่ก่อนแล้วนะคะ ที่คอยสร้างอุปสรรคปัญหาให้กับชีวิต ก็ยังมีดาวพุธ ดาวประจำตัวของตัวคุณเองที่มารับตำแหน่งที่อ่อนกำลัง ได้ตำแหน่งมิตร ตำแหน่งประ อยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาด้วย และดาวพุธกับราหูเนี่ยก็เป็นคู่ศัตรูกันด้วยนะคะ ในเมื่อมีดาวคู่ศัตรูมาเล็งลัคนาอยู่แบบนี้ จะทำการงานอะไรก็ต้องรอบคอบให้มากๆสักหน่อยนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นเทพแห่งการสื่อสารนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องของการสื่อสารเอาไว้บ้าง เดือนมีนาเนี่ยเป็นเดือนที่พูดดีเจรจาดีจะมีเงินเข้านะคะ แต่ถ้าพูดชั่วก็มีเรื่องเข้าหาตัวได้เหมือนกัน ดังนั้นก็ขอให้เน้นเรื่องของคำพูดคำจา เลือกคำพูดให้ดี ใช้แต่มัทุรสวาจา แล้วก็เน้นเรื่องของกาลเทศะให้มากๆด้วยนะคะ พูดในสิ่งที่มีประโยชน์ ถูกที่ ถูกเวลา ถูกสถานการณ์ มันก็จะส่งผลดีต่อการงาน ต่อการเงินของคุณมากขึ้นนะคะ ส่วนในช่วงเวลาอื่นๆ ที่พูดแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พูดแล้วจะมีปัญหา ก็ทำตัวเป็นฤาษีปิดวาจาไว้จะดีกว่านะคะ เดือนมีนาคมนี้ขอให้งดการวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งต่อหน้าลับหลัง ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ในโซเชียลด้วยนะคะ ระวังจะมีปัญหาตามมาได้ และดาวพุธได้มาตรฐานอ่อนแบบนี้ ยิ่งต้องตั้งการ์ดให้สูงเข้าไว้นะคะ ใช้วิจารณญาณให้มากเข้าไว้ อย่าหูเบา อย่าเชื่อคนง่าย ระวังจะถูกหลอกลวง ถูกหักหลังได้ง่ายนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลัง พระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายไปเล็งลัคนานะคะ พระอาทิตย์เป็นดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียงอยู่แล้ว ในเมื่อมาส่องแสงอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนา เรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของความสำเร็จมันก็ย่อมที่จะต้องดีแน่นอนนะคะ และพระอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมาทำหน้าที่แทนดาวอังคารที่จรเข้าไปอยู่ในภพอริในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ทำให้ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะมีทั้งดาวคู่มิตรและดาวคู่ศัตรูอยู่ในภพอรินะคะ ก็คือมีทั้งดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวคู่มิตร แล้วก็ดาวศุกร์กับดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูอยู่ร่วมราศีกัน ทำให้ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ คนช่วยก็มีนะคะ คนที่จะให้ความร่วมไม้ร่วมมือช่วยให้คุณผ่านอุปสรรคไปได้ก็มี และคนที่ทำให้คุณเหนื่อยก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ แต่เดือนมีนาคมนี้ถ้าคุณต้องทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศต่างภาค หรือต้องติดต่อการงานกับต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศ การงานก็จะดีนะคะ ผลตอบแทนจะดี และการงานก็จะราบรื่นกว่า มีโอกาสดีๆเข้ามามากกว่าด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเดือนมีนาคมนี้ในด้านรายรับเนี่ยจะมีโอกาสดีมีช็อตเด็ดให้ทำกำไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ มีโอกาสได้งานพิเศษได้จอบพิเศษได้กำไรพิเศษเข้ามาด้วย ช่วงครึ่งเดือนแรกยังมีโอกาสได้งานใหญ่โครงการใหญ่เข้ามาอีกด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่ทำการค้าการขาย ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ถ้าโปรโมทดีๆ จัดโปรโมชั่นทำการตลาดเยอะๆหน่อย หาเกมหาอะไรสนุกๆมาให้ลูกค้าได้เล่นได้ร่วมสนุกกันเนี่ย เรื่องของการเงินเรื่องของรายรับเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณจะจรอยู่ในภพปุตตะร่วมราศีกับดาวอังคารที่เป็นเจ้าเรือนสหัสชะนะคะ และดาวอังคารก็ยังได้ตำแหน่งมหาอุดในภพนี้อีกด้วย ดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเขาจะอยู่ร่วมราศีกันตลอดช่วงอาทิตย์แรกนะคะ ก็ทำให้ช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยจะมีดาวคู่มิตรใหญ่คุมเกมอยู่ในภพปุตตะที่เป็นภพของลูกหลาน เป็นภพของเด็กๆ เรื่องของความสนุกสนานรื่นเริงนะคะ ส่วนดาวอังคารก็จะปักหลักอยู่ที่ตำแหน่งนี้ไปจนตลอดช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ทำให้ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็ต้องแอคทีฟหน่อยนะคะ การงานการเงินเนี่ยมันถึงจะดีถึงจะมีความสำเร็จ การเงินถึงจะเข้ารัวๆนะคะ เพียงแต่ในเมื่อปีนี้มีราหูจรเล็งลัคนาอยู่ เรื่องของรายจ่ายเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยก็ต้องระวังกันให้มากสักหน่อยนะคะ เรื่องของการเงินการลงทุนเรื่องของรายจ่าย ทั้งรายจ่ายส่วนตัวแล้วก็รายจ่ายเรื่องของการงานเนี่ย ก็ต้องขอให้เน้นความคุ้มค่า เน้นความชัวร์ เน้นความมั่นคงกันเอาไว้ก่อนนะคะ และเดือนมีนาคมนี้ ดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินของคุณ หลังจากอาทิตย์แรกแล้วก็จะจรเข้าไปอยู่ร่วมราศีกับดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูในภพอรินะคะ ดังนั้นเดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์ของการหมุนเงินค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยจะมีดวงทุกขลาภอยู่ด้วย ดังนั้นเรื่องของการเงินในเดือนมีนานี้ก็ขอให้รอบคอบไว้ก่อนนะคะ การงานอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงจนเกินไป เกินกว่าที่คุณจะรับได้รับไหว เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปเลยดีกว่านะคะ ผิดพลาดขึ้นมา มีโอกาสที่จะเสียหายหนักได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้รอบคอบระมัดระวังกันไว้ก่อนนะคะ จะคุยการงาน จะทำสัญญาทำข้อตกลงอะไร หรือจะเจรจาการค้าอะไร ก็ขอให้เช็คเอกสารสัญญา เช็คเงื่อนไข เช็คข้อตกลงให้ดีนะคะ ระวังจะเสียเปรียบในเรื่องของการงานการเงินได้ เดือนมีนาคมนี้มีเกณฑ์จะมีปัญหาการเงินกับหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนการค้า กับลูกค้าคู่ค้า คู่สัญญา หรือองค์กรที่คุณทำงานอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเงิน ก็ขอให้เคลียร์กันให้ดีๆก่อนนะคะ ตกลงกันให้ชัดเจนแน่นอนก่อน จะได้ไม่มีปัญหา ไม่มีความวุ่นวายตามมาทีหลังนะคะ แล้วก็เดือนนี้ระวังจะหลงเชื่อคำคน หรืออาจจะเสียรู้ในเรื่องของการเงินได้นะคะ ก็ระวังกันไว้หน่อยนะคะ แล้วก็ระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม มันก็กระทบถึงการเงินของคุณได้นะคะ เดือนมีนาคมนี้นี่มีเกณฑ์ทุกขลาภอยู่ด้วยนะคะ มีโอกาสได้ลาภได้ทรัพย์จากความทุกข์ จากความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็อย่างเช่นเงินชดเชยเงินประกันต่างๆนะคะ หรือมีโอกาสได้ลาภได้ทรัพย์จากของเก่าสมบัติเก่านะคะ อาจจะมีคนเข้ามาติดต่อขอซื้อก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภในเมื่อมีราหู เทพแห่งการเสี่ยงโชค จอเล็งลัคนาอยู่แบบนี้ เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ย มันก็จะมีเข้ามาบ้างนะคะ เพียงแต่อย่าเน้นมากจนเกินไปนะคะ ถ้าเน้นมากไปเนี่ย มันจะได้ไม่คุ้มเสียเอา และเดือนมีนาคมนี้ก็มีดวงทุกขลาภอยู่ด้วยนะคะ มีโชคลาภจากความทุกข์ จากความเดือดร้อน ทุกข์แล้วได้โชคได้ลาภ หรือมีโชคก่อน แล้วก็ค่อยทุกข์ตามมา เช่นตัวคุณเองหรือคนใกล้ชิดเจ็บป่วย แล้วก็ได้เงินชดเชยเงินประกันเข้ามา หรือมีโชคมีเงินเข้ามา แต่ก็ต้องหมดเปลืองสิ้นเปลืองไปกับเรื่องต่างๆ อย่างเช่นการดูแลคนใกล้ชิดนะคะ หรือมีเหตุอื่นๆที่ทำให้เก็บไม่อยู่ ทำให้การเงินเนี่ยมีที่มาที่ไปนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เล่นขำๆ เอาไว้เป็นยาชูกำลังดีกว่านะคะ ในเรื่องของสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ก็อยากจะขอให้ดูแลสุขภาพของตัวคุณเอง ญาติผู้ใหญ่ ระวังเรื่องของอาหารการกิน อาหารเป็นพิษ แล้วก็ระวังคออักเสบ ระวังจะสำลักอาหารกันไว้บ้าง นอกจากนี้ก็ขอให้รักษาจิตใจให้สดชื่นแจ่มใส ทำอารมณ์ให้มันผ่องแผ้วเข้าไว้นะคะ แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมา สถานที่โคจร ระวังอุบัติเหตุจากรถยนต์ การเดินทาง เวลาขับรถก็อย่าใจร้อนนะคะ ระวังอุบัติเหตุเฉี่ยวชน ระวังเรื่องของการเมาแล้วขับกันให้มากๆด้วย นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากของมีคม ระวังจะถูกผ่าตัดตกจากที่สูง เวลาจะเดินเหินจะขึ้นบันไดก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังกันไว้บ้างนะคะ ส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังก็อย่าลืมระวังอุบัติเหตุจากไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรกันเพิ่มขึ้นอีกอย่างนึงด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ราหูที่จรเล็งลัคนาเนี่ยเข้าเกณฑ์ไม่ดีในเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะ สำหรับคนไม่โสดเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องใส่ใจต้องดูแลกันให้ดีสักหน่อยนะคะ ระวังเรื่องของคำพูดคำจา แล้วก็ระวังเรื่องของการใช้อารมณ์กันด้วย เดือนมีนาคมนี้ถ้าความรักความสัมพันธ์บรรยากาศในบ้านดี เรื่องของการงานมันก็จะดีตามไปด้วยนะคะ แล้วก็เดือนมีนาคมนี้จะตัดสินใจเรื่องของการเงินเนี่ยก็ปรึกษากันให้ดีๆนะคะ ระวังจะมีปัญหาการในเรื่องของการเงินได้ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเพราะเพศตรงข้ามนะคะ แล้วก็ขอให้ระวังปัญหามือที่สามเอาไว้บ้าง ใครที่แอบไปกิ๊กกักไว้นอกบ้าน ระวังเรื่องแดงขึ้นมา เดี๋ยวจะมีปัญหาการเงินตามมาได้นะคะ สำหรับคนโสด เดือนมีนาคมนี้ถ้าจะให้ดีเน้นการงานก่อนดีกว่านะคะ คิดว่าแค่การงานอย่างเดียวคุณก็น่าจะยุ่งจนหัวหมุนแล้ว ถ้าเพิ่มความรักเข้ามาอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมันจะยุ่งวุ่นวาย แล้วก็จะเสียงานเสียเงินเอาได้ ยิ่งเดือนนี้มีเกณฑ์จะเสียเงินเพราะเพศตรงข้ามอยู่แล้วด้วย ดังนั้นเน้นการงานก่อนดีกว่านะคะ จะรุ่งกว่ามาก ถ้าเริ่มความสัมพันธ์ในเดือนนี้ มันมีเกณฑ์จะเจอคนที่ดูแล้วไม่ตรงปก ดูแล้วเอาออกหน้าออกตาไม่ได้นะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักเดือนนี้เลื่อนออกไปอีกสักหน่อยดีกว่านะคะ แล้วก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีๆ ระวังจะถูกหลอกลวงความรัก หลอกลวงเงินทองเอาไว้บ้าง เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ทำกิจการงานอะไรก็ขอให้เฮงเฮง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ และตอนนี้ช่องของเรามี Super Thanks แล้วนะคะ ใครที่อยากจะเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟแพน ก็ไม่ขัดศรัทธาแต่อย่างใดนะคะ ใช้ระบบ Super Thanks ได้เลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ